เออแล้วมันจะร้องไห้นั่นน่ะ
เออมันละให้ว่ามัน ขึ้นหอดแม่พอว่าแล้วขึ้นหอดแม่แล้วมันบ่ลบบ่มองให้แม่แล้วมันก็เลยบ่ให้
มันไม่อยากไปกับพ่อแห้ง
มาจะมีพ่อเดือดว่ามานะมันว่าพ่อเดือด ว้ายบ่ได้ได้ขึ้นหอดแม่
อ๋อเป๋ เจ้าเป๋
มีพริกไทย
เจ้าจะมีถามบ่แม่ก็โทรศัพท์ไปคือหัวไผไลกัน
วัดอันนั้นก็ละขึ้นฮอดแล้วมันได้ลูกน้อยเนาะ
เออได้แม่พร้อมอยู่แล้ว
นี่พอแล้วทั้งลูกน้อยเลย
คุณย่าเอาไม่มีพริกไทยเหลือเลย
ใช่
เหลือใส่พริกไทยมันจะทำให้หอม
ใส่แล้ว
ย่าใส่เกลือ
ใส่เกลือไม่ได้น้ำปลาไม่ต้องใส่มันกับข้าวเลือดแต่เกลือกับ พริกไทยมันไม่ได้เลยเกลือ
อันนั้นมันได้ก็อยู่เพื่อนค่อยหมดแหละ
อ้าว ค่อยว่ามันได้ ว่า
มันหมดตอนทำก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ค่อยว่ามันน่าจะ
แต่ล่าสุดที่เราไปวัดไง
เรื่องนั้น เรื่องไปมา
พี่หมิวเจออะไรจิ้งจกมั้ง ไม่จิ้งจกก็
อะไรวะทำไมเสียงขนาดนั้นวะ
แมงสาบ
ฮะ มันเจอสัตว์ประหลาดบ่ มันเจออะไร
ลูกแกกระโดดเกาะบ่
จิ้งจกโอ้ย
ว่าแล้ว ไม่จิ้งจกก็แมงสาบ
ว่าเป็นเบอร์คอนเสิร์ตลิซ่าสะดอกวะ ว่าเป็นเบอร์คอนเสิร์ตลิซ่าคือกรีดสะดอกสะดอก
ใส่พริกไทยมันจะหอมขึ้นมา จำได้ว่าหมดตั้งแต่ตอนที่เราออกโรงทาน เลยหมดเกลี้ยงเลยตั้งหลายขวด
อยู่บ้านค่อยมันมีหลายขวด อยู่ <laughs> อยู่เฮือนค่อยนะไม่ค่อยทำอะไรแต่ค่อยซื้อไปครบทุกอย่างนะ <laughs>
องค์
เข้ากล้องหมดทุกอย่าง
เจอพริกไทยเข้าไป
หนาวไหม หนาว อุ้มยังไง
กินกับมาม่าก็อร่อย ข้าวสวยร้อนๆป่นก็อร่อย
กินกับอะไรก็อร่อยบ่ <laughs> พริกไทยกับอะไรก็อร่อย
ยังไม่ได้เติมแมวเลย
นะ ตี 5จ้าน้องเหมียวพวกเนี้ย
โอเค
ป้าจะไม่อาบน้ำหมดตี 5เดี๋ยวไปอาบกรุงเทพไปทีเดียว
ฮะ ไม่ได้สิ
มิวเอาเสื้อไปใส่ให้น้องหน่อย
ไม่เอามันโอ้โหมันดิ้นขนาดนี้มันใส่ได้เหรอ
ใส่ได้
มันไปแล้วไหม
เอาแต่มันหนาวแล้วไม่หนาวเนี่ยมันเฉยๆนะแต่เมื่อเช้ามันหนาว
มาจำปี มานี่มา
ร่วน รอเรือ
ใส่ได้แล้ว
ร่วน เวลาเราพูด
ร่วนร่วนร่วน อะ อาบน้ำเพื่อเลย
ใส่เสื้อให้จำปี
นุ่งเสื้อโอ้ยหนู
เสื้อแมว ของเราน่ะตัวน้อยของเจ้าเป็นตัวใหญ่
หนาวแล้ว หนาวแล้วก็ใส่เสื้อให้มันหน่อย
บักอันนี้เนี่ยมันได้อยู่บอกว่าโกโก้มันได้เจออยู่ประเต็น
ไม่ได้ ไม่ได้ผ้าห่มมันเหรอ
ได้แต่ผ้าห่มเนาะ เออ เออร้านกาแฟเนาะยังไม่ได้ปิด
น่านสวยอยู่แล้วเห็นไหม โอ้ยซื้อก็ตัวน้อยอยู่นะยาย
หืม
ซื้อก็ตัวน้อยอยู่นะ โกโก้เรา
แมวโอนบ่
แม่มันใหญ่
<laughs>
พัดเสื้อตัวนั้นพัดใหญ่โพ
มาดูป้าดาทำอะไรนี่
โอ้
กับลูกอ้าว
อะไรอ่ะ
แมวกิ้งคลั่มคลั่มอยู่ใส่เสื้อ
แมวมันตัวใหญ่เสื้อมันตัวเล็ก
โอ
เกิ้ดอะไรขึ้นดาดา
ย
ใส่เสื้อ
แมวกิ้งไปกิ้งมาอยู่
ใส่
น่ะ
โอ้
เสื้อให้แมว
สวยไหม
ยน่ะ
โอ้
อ้าวอ้าวจะไปเป็นไหมล่ะ
ย เดินแล้วเซเลยอ่ะ
สีเหลืองทำไมต้องสีเหลือง
ไหนอ่ะ ทำไมต้องสีเหลือง
ก็จะหัวเมื่อกี้แมวแล้วกินขนมง่ายทอง
อ้าว ก็สีชมพูก็เอาไว้ให้ใส่ให้จำปาไงจะได้หวานหวาน
ไปที่ไหนละ
ไหวไหมไหวไหมไหว
นี่
มุเอาไปแล้ว
ไหม
มันทำตัวไม่ถูก
ไหวไหมลูก
เออ
มันงงๆใส่เสื้อครั้งแรก
เออ
ลูกหมิวนั่นน่ะ
<laughs>
เอาของไปว่างไว้ก่อนก็ได้
ทำไมจะมาอยู่ครัวอีกหลังไม่ได้
เดี๋ยวดูป้าแพ็คก่อน
นี่สีชมพูนี่สวยไว้ใส่ให้จำปา
ก็ให้สิ ก็เอาทำปะ
จะเห็ดแบบนี้บ่
แม่ทำเป็นแบนๆจะได้ใส่เยอะๆต้องทำป้องๆอย่างเงี้ย
เอาไว้นี่เด้อ
มันจะ
อย่าลืม
แต่ตอนแรกเขาว่าเขาจะไปทำตรงนู้นไงทีเนี้ย เราคิดไปคิดมาเรามีตู้ฟรีซอยู่เราฟรีซจากนี้ไปเลย มันเข้าไปฟรีซนั่นต่อเขาเลยทำแบนๆอันนี้เดี๋ยวค่อยแกะยางออกแล้วทำแบนๆกินได้นานมาก
เย็นเย็นไปเลย
ปีหนึ่ง
1 ปีผ่านไป
ก็ลุงหมูนะฮะเสื้อคุณพ่อ
ปีผ่านไปใส่
ไม่รู้มันจะกินหรือเปล่าลูก
เปล่าหน่อย
กิน มิวน้ำเต้าหู้กินเปล่า มันไม่กินบ่
ให้แม่ก็เตรียมให้เตรียมให้ไอ้
มาเด้อมากินเด้อมากินเด้อนี่
ว่าจะกินดีรู้สึกไม่กินข้าวเย็น
ลูกจะกินหรือเปล่า
ความรักของแม่
เอากินที่ละน้ำเต้าหู้นี่
ไม่กินเลยเนี่ย
มีอะไรก็อยากให้ลูกได้กิน
มิวเนี่ยดูบอกลาลูกหรือยัง
ไม่เจอกันนะ
บอกว่าแม่ จะไปเที่ยวกันนะ
แม่จะไปเที่ยวกรุงเทพอีกแล้ว
อีกแล้วอะไร
อีกแล้ว
ไม่เคยไปเลย
ก็จะไม่อยู่
ไม่ใช่สกลนคร
อุ้ยตายตายเลยเกือบ
เมื่อกี้ก็ปิดเทอมก็หายไปหลายวัน
ไปเฝ้ายาย
อ้าว
แม่ให้หนูกินด้วย แม่ให้หนูกินด้วยทำอะไรเลยนะคะ
อาเบลเอาห้องตู้เย็นไว้
เออกินได้เป็นปีขอทำเป็นเดือนแล้วตอบเป็นปี โอ้บ่ธรรมดาข่อยวะ
ไปดูเสด็จพี่แม่สิว่าเขาทำอะไรอยู่
อะไรไข่แล้ววะ
น้ำจิ้ม
เอาน้ำจิ้มใช่ใช่
น้ำจิ้มปลาหมึกน้ำจิ้ม
มันต้องเข้าตู้เย็นไว้
กุ้ง น้ำจิ้มซีฟู้ด
จะทำอร่อยนะน้ำจิ้มแกน่ะ
แอะ QC ตรวจสอบ เป็นยังไงแซ่บบ่
แม่มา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 
เอาไปเอาไป ดูให้หน่อย
โอ้ใส่สีเหลืองไม่เข้ากันเลยนะ แมวกับเสื้อไม่เข้ากันเลยนะ
ไม่เข้าเลย ไหนไหนออกมาสิ
เดี๋ยวเนื้อนี่เอาไว้ตรงนี้แหละเอาไว้กินครัวกลางนี่แหละ
เฮ้ยมันจะเดินเป็นไหมเนี่ย เอ้า
เอาเสื้อไผ่นี่
เหลือแมว
ก็เสื้อจำปีจำปานั่นแหละ
โอ้ยหมีภู
แต่ว่ามันโตขึ้นแล้วนี่ น้ำอันนี้เขาน้ำเพื่อของเพื่อจะเป็นของป้าที่บ้านบอก
มันยังถือว่ามันดีนะที่มัน
น้ำยูโดโก้เนี่ยน้ำ
ไม่ได้ล้มลงเลยมันยังยืนได้
มันหนาวก็เลยใส่เสื้อกันหนาวให้มัน
มีน้ำดอกดินด้วยเหรอ
ถ้าแมวไม่เคยใส่มันจะล้มลงเลยนะ
เป็นเสื้อของจำปา
เออมันล้มลงเลยเมื่อกี้ป้าขับมากเลยมันกิ้งเลยอ่ะ กลมมังล่องเลย
ป้าดาน้ำอันนี้น้ำของป้าได้บ้านเราเมืองกรุงเทพบ่
พี่เลอ
น้ำดอกดิน
น้ำดอก พี่เลอข้าวค่อยนั่นน่ะ
โคตร ฮะ
เอออยู่โคตรเมน ของเรา
อ๋ออันนี้ไม่มีเครื่องโอเค
ข้าวเจ้าข้าวเอามาแล้วเออค่อยเอาเลยตอนนี้มันจะโป๊ะ
ทำอะไร
ป้าดาถึงได้ข้าวใหม่แล้ว นั่นแหละเขาเรามาเที่ยว
รวนหมู
เราข้าวใหม่แล้วมั้งเจ้า
ว้าว
อืม
เอาต้มกินเป็นสุกี้ก็ได้
ตัวลงสุกแล้วมาเซฟเสือเอ้ย
ไหน
เสือทำ
เซฟเสือเสือทำ
ทำอะไร
เสด็จพี่เจ้าทำน่ะบอกว่ายังเอา
โอ้
เขาก็เลยปล่อยให้ทำเลย
โห
เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
หมูแผ่น
เออเรียกหมา
หมูแผ่นไม่ได้ หมูเรียงหมูเด้ง หมูน่ากินเลยนะน้ำมันหอมหอมห่วยห่วยแล้วน่ะ
เป็นยังไงหอมห่วยห่วย
หอมห่วยๆก็คือหอมห่วย
หอมห่วยห่วยกันนะ อ่ะถือเขาให้หน่อยอยากเห็นหน้าตัวเอง
ยับออกมาอย่างนี้นะ
อันนี้จะบอกว่า
เชฟเสือ จัดไป
อันนี้จะบอกว่าเมนูเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะแม่ยายชอบ
ป้าดาจะย้อมบ่ จะย้อมผมแล้ว ยัง
ทำมาฝาก
แม่ อย่าลืมต้องหนูต้องย้อมผมดำอีกนะ
ใครจะยอม ยอมทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่สีดำมันเป็นสีน้ำตาลตอนนี้
อ๋อจะเปิดเทอมแล้ว เสียตายครูก็ไม่ให้เลยเหรอ
ครูเริ่มจับพิรุธแปลกๆได้เพราะว่าอะไรอ่ะวันที่ตรวจเครื่องแต่งกายใช่ไหม
มันมีแต่พิรุธเอกครูอะ
ครูจะต้องถามว่า
ก็จะรู้ว่า
ทำไมเหมือนไปยืดผมมาทำไมเหมือนย้อมผมมา
อ๋อ
เราก็แบบโกหกไปว่ายายผมสีนี้ค่ะ
ก็ให้กัน
<laughs>
เขาก็เลยแบบอ้าวโอเคโอเคอ่า
อ๋อใช้สูตรโกหก
อันนั้นบ่
ก็เลยไม่อยากไอ้นั่นแล้วไง
เอาไปลงเลยบ่
อ่า
ไม่ต้องมัดบ่
ไม่ต้องมาอย่าให้ยับนาทำทรงแล้วนายาย
ต้องรอ เราเปลี่ยนหม้อ
อืม
มันโกหกมา2 ปีแล้ว
ร้อนไปเรื่อยๆ
ให้มันมี ไม่ให้มันมีลมมันเป็นแบนมันจะใส่ได้เยอะตู้ช่องฟิตนะเราเรียงเข้าไปนะ ถ้าเราทำพองลม กลมๆปั๊บเมื่อไหร่นะมันอ้าว ลมค่านะซะเนาะ
เออ
ได้
น้ำอันนี้มันเอ็นเลอร์เขาเนี่ยเหรอเอาได้นี่
น้ำบุเหรอ
น้ำยูเตอร์ตู้เย็น
จักได้
มันเป็นน้ำอยู่ มันเป็นน้ำอยู่ใต้ตู้นะเสือ
มันไม่มีที่ปล่อยบ่
ไม่ได้ปล่อยอยู่บ่
เอากินต่อเด้อ
มัน
จริงๆมันต้องมีสายยางหยดไม่ใช่เหรอ
มันดูจะล้ม
ไม่ได้ตา
มันได้ปล่อยแล้วผ่ามันไม่เป็นปีปุ่มเห็นป่ะนะข้างใต้นะ
น้ำลางๆเราไปซื้อมา ไม่ต้องยาก
อะไรล่ะ
แม่นอยู่บ่
ได้แล้ว
เขาก็ไม่เคยใส่ตู้ทานเสื้อละ
ไม่นาน
ได้น้ำลางๆผม
เข้าไปว่าใช้น้ำหรอวะมันจะแข็ง เปิดตู้มันเดี๋ยวมันก็แข็งเองแหละ
บางสูตรเขาก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปด้วย
เสือ เสือเอ้ย
จะล้ม
ให้มันสี
ถามหน่อย
เสือเอ้ย
รวม
เอาเรียบร้อยมันล้มแล้ว
เสือน้ำนี่นะมาเบิกพยานี่
มันก็เล่นกับแมวอยู่
มันล้มแล้ว
อะไร มาเบิกในน้ำนี่ได้เลย
โอ้ หวนหวน
ต้องรอให้เย็นก่อน
ใช่
มันล้มแล้ว
หาที่คีบ
ฮะจำปีนอนแล้วเหรอลูก
ไหนจำปีอยู่ไหน
นี่ไงจำปีจำปาไหน
เดินงงเหรอ
เสือ
ได้ใส่เสื้อครั้งแรกก็เลยเดินงง
ถามหน่อยผู้รู้
มึน
บ้า
น้ำเนี่ยเอ็นเลยเขายังเอาได้
เดินไม่ได้เลยบ่
กำลังแบบ
น้ำอะไร
อ๋อ
น้ำ
ทำไมอ่ะ
น้ำ
เดี๋ยวเอามากินแล้วมันยังไม่หมดเนี่ยตั้งเยอะเลย
มันไม่กินแล้วมันบอกว่ามันเดินไม่
โอ้
หอมห่วยห่วย
ได้แล้วมันอึดอัดจังเลย
ไม่มี
แล้ว
แน่นแขนมัน
อันนี้เขาเด้อ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลง
อ้าวขนมครกแล้วนะ
ขนมครก
นะคะ
เออขนมครกกินแม่
นั่น
ย่าซื้อตอนไหน
ป้าก็เตรียมของนะคะ
จะไปซื้อย่ามใด
ไม่เจอค่อยนะแต่ว่าย้างมากแล้วค่อยเห็นว่าเยอะก็เลยซื้อ
เตรียมของนะคะเป็นหมูนะคะ หมูแผ่นหมูแห้ง
เดินมาด้วยกันแล้วซื้อตอนไหน
นั่นแหละค่อยก็ไม่ได้บอกเจ้าว่าค่อย
จะเอาไปให้ น้องโอมนะคะ
ตักเอาเนาะเสือเนาะตักไว้ก่อนต้องล้าง
ใส่ตู้เย็นไว้ ทำกินนะคะ
อืม
ระวังไฟดูดแล้วตักออกตักออก
อืม พรุ่งนี้ก็ได้ยะ
พรุ่งนี้มันก็เป็นน้ำแข็ง
มันเสียบปลั๊กไปแล้วไง
ถอดออกถอดออกฝากถอดออกก่อนค่อยตักน้ำออกก่อน ถอดปลั๊กก่อน
เตรียมของฝาก เตรียมแล้วอย่าพากันลืมกันแล้วกันนะ
สำคัญจะมองหัน
โอ้
กระมังไม่เอามา
ยเตรียมจะดิบดิ
ขึ้นรถแล้วอ้าวอยู่ใส่ละบาด
กระมังมาใส่
อ้าว
เอ้า
ลงแล้วบาด
อะไรอ่ะ
อยาก
ก็เลยนะ
หิวแล้วคอยหิวแล้ว
มันร่วงมันร่วง
เอา อันนั้นตัวเอ้ไอ้พุงหมูเห้าตัวที่ป้ากินทั้งหมดดีเนาะ
ให้มันหมดแล้วจ้า
เสียงนะ วันนี้มาแล้ว
บอก
มันเอาไปกินแล้วเหรอ
ว่าละชิมเดือดสด
<laughs>
ค่อยเจอข้าวค่อยก็กินนะ
มันก็ออกหวานๆ เดี๋ยวใส่สองมันก็กินไปนี่ก็บ่เบิดก็กินกันกินกับหน่อยข้าวหลายเลย
นี่มีใครแอบมองอยู่ข้างล่าง ข้าวแอบมองได้ยังไง
มีการแอบมองเหรอ
นี่
ไม่นะ
แอบมองได้ยังไง
เราต้องเอาออกว่ามันคาวมาก
แอบมองได้ยังไงได้ใส่เสื้อเนี้ยแอบมองได้ไงออกมาเดี๋ยวนี้
อันนี้เป็นของผม มาเงี้ยวมาเง่าอะไร โอ้ยจินตนาการ
ไม่หยั่งเดี๋ยวนี้
ส่องไปแล้วเจอแสงตานั้นก็จะตกใจ
อันนั้นน่ากลัวกว่า โอ้ ดูดิก็มันเห็นยันต้นไม้
ลูกยายสุวิมลในจินตนาการเยอะเนาะ
อะไรกินมาม่า
นู่นส่องไฟไปนู่นแล้วมีการจินตนาการเห็นนู่นเห็นนี่
เมื่อวานเนี่ยป้าดาผัดข้าวเขาไม่กินหรอกป้าดาทำไมเขาแบบนี้พูดไปเลย
ก็ไปเรื่อยไปเปื่อยบอก
ว่าไปเลยไปเปื่อยเออ
ไปเรื่อยไปเปื่อย
ป้าดาไม่ให้คนต้องรู้อันนี้เลยเขาทำอยู่ในร้านอาหารร้านอาหารที่ไหนก็อยากรู้
กระดากระทั่วไปทั่วไปเรื่อยไปเปื่อยไป
เออป้าดาก็จอไปแจ๊ก
อันนี้ก็ย่อไปเรื่อยไปเปื่อยแบบเหมาะกันแล้วล่ะ
อ้าว
เอา
อะไร
อะไรเป็น
อะไร